เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กันในช่อง Tritonwer นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ สาม เกมที่เคยเจอผีนะครับ ก่อนเริ่มอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเราไปเริ่มกันเลยแล้วกัน ลำดับที่หนึ่ง ในส่วนของลำดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเกม Retail Tycoon สอง นะครับ ซึ่งใน Retail Tycoon สอง เนี่ย มันจะเป็นแบบแนวแบบเน้นสร้างห้างอะไรพวกนี้นะครับ ถามว่าผมเจอผีได้ไงก็ คือเรื่องมันเกิดจากที่มีวันหนึ่งผมเล่นกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอ้นาย แล้วตอนนั้นผมกำลังเล่นกับมันอยู่ แล้วผมก็ขี่รถเนี่ยเหมือนในเกมเลยเหมือนในคลิปที่ผมทำเลย ก็คือผมก็ขี่รถอยู่อยู่ดีๆผมขี่ไปเจอ อะไรก็ไม่รู้เหมือนเป็นแบบ ผมเห็นมันอยู่ตามแบบตามบางจุดอย่างเงี้ยนะครับ แบบตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ตุ๊กตาหมีจาก อาจจะเป็นตุ๊กตาหมีตัวเดียวกับ อี พี สี่จุดห้า ก็ได้ครับ อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่า อี พี สี่จุดห้า นี่ก็เป็นตุ๊กตาหมีเหมือนกันเกี่ยวกับประวัตินะครับ ช่องเรานี้ก็ทำเกมมีเนื้อเรื่องเหมือนกันเนาะเออใช่ ก็คือที่ผมไปเจอเนี่ย มันจะเจออยู่แถวๆแบบขี่รถไปมั่วๆกับไปไหนตอนนั้นห้างผมก็เปิดไปเรื่อยๆ ให้มันฟาร์มไว้ แล้วก็เจอตุ๊กตาหมีอยู่ ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรอาจจะเป็นแบบ Easter egg ของเกมนะครับ แต่ก็ผมก็เดินไปเจออีกทีนึงเป็น ผมไปเจอในห้าง ไม่รู้ว่ามันเป็นคนไอ้นี่หรือเปล่า skin มันไม่โหลดหรือเปล่า คือเหมือนมันแบบเป็นตัวแบบดำๆแล้วก็ตาแดงๆนะครับ เหมือนกับใน อี พี หนึ่งที่เป็นประวัติไว้นะครับ ก็สำหรับ Retail ก็มีข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไปดูเกมต่อไปได้เลย ลำดับที่สอง ในส่วนของลำดับที่สองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ map Touch Football นะครับ เป็น map ในแนวกีฬานะครับ ในเล่นบอลที่โดยวิธีการเล่นคือเราต้องเดินเข้าไปแตะเพื่อทำให้บอลไปข้างหน้าเหมือนในคลิปนี้ครับ ก็นั่นแหละ ซึ่งมันมีอยู่วันหนึ่งช่วงสงกรานต์เนี่ยแหละ ช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับ ผมได้ไปเล่น map Touch Football เนี่ยนะครับ แล้วตอนนั้นผมก็เล่นในตำแหน่งกองหน้าอยู่ดีนะครับ ตอนนั้นในเซิร์ฟเนี่ยมีแค่สามคน และทีมผมเนี่ยมีแค่คนเดียวก็คือผม แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมีสองคน แต่อยู่ดีๆฝั่งผม ทั้งที่ผมยังไม่ได้แตะบอลเลยนะ บอลแม่งพุ่งเข้าโกลไปเลย <laughs> บอลแม่งพุ่งเข้าไปเลย ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ไง ทั้งที่ไม่มีใครจับ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีใครจับ ทุกคนยืนนิ่งกันหมดฝั่งตรงข้าม คือยืนรับอย่างเดียว ใช่ คือทุกคนยืนรับกันอย่างเดียว ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปโดนบอล แต่บอลมันพุ่งเข้าไปแล้ว หลังจากนั้นคนก็ออกหมดเซิร์ฟ แล้วเกมมันก็กำลังโหลดใหม่ เพราะว่ากำลังรอกำลังรอคนเข้ามา เกมมันก็ยังเริ่มไม่ได้นะครับ มันต้องอย่างน้อยสองคนเล่นขึ้นไป ซึ่งตอนนั้นผมก็งงว่าเกมมันเริ่มได้ไง ทั้งที่ก็ไม่มีใคร ใช่ ผมงงมากเลย มันไม่มีใครอยู่ในเกมเลย มันเป็นไปได้ไง เกมมันเริ่มได้ไง แล้วผมก็ไปเจอตามอัฒจันทร์เลยครับ ตามอัฒจันทร์เนี่ยมันมีมันมีคนแปลกๆนั่งอยู่ ใช่ มันแปลกๆเลย ปกติพวกเนี้ยจะมี skin แค่แบบเสื้อแบบสีฟ้า สีเขียว สีม่วง สีอะไรพวกนี้ต่างๆ แต่ทีเนี้ยมันดันมีคนแปลกประหลาดมา ใส่เสื้อสีดำมา ก็คิดว่าอ่ะคิดในแง่ดีตอนแรกเป็น Easter egg อ่ะ แต่หลังๆไม่ใช่ละแปลกๆแล้ว ไม่น่าใช่คน ชัวร์นั่นแหละครับ ตัวเดิมเลย <laughs> นั่นแหละครับ ตัวเดิมเลย ซึ่งสำหรับข้อมูลในทัชฟุตบอลก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเสียงฟ้าผ่าอะไรต่างๆ อันนี้ก็ขออภัยนะที่นี้เลยครับ เพราะว่ามันตอนนี้บ้านผมจะฝนตกนะครับ โอเค ไปต่ออันดับสุดท้ายได้เลยลำดับที่สามโอเคนะครับ ในส่วนของลำดับที่สามก็จะเป็นใน map ของ Epic Minigame นะครับ ซึ่งใน map Epic Minigame เนี่ย ก็จะเป็น map แนวแบบมีหลากหลายมินิเกมนะครับ ที่ให้เราได้ลุ้นระทึกตื่นเต้นนะครับ ซึ่งถามว่าผมเจออะไรในแบบนี้นะครับ คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ผมเล่นมินิเกมแล้วก็เจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่หลายคนคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดนะครับ ซึ่งอยู่ดีๆ map มัน bug แล้วอยู่ดีผมก็โดน warp ไป map อื่น เป็น map แบบออกแนวแบบ backroom เลยครับ ออกแนวแบบ backroom ซึ่งก็ใน map backroom นั้นเนี่ย มันก็เจอแบบหลายอย่างเลยนะครับ กว่าจะกว่าจะเล่นออกมาได้ ซึ่งจริงๆ กด Ultimate เอฟ สี่ ก็ออกได้แล้ว แต่ก็ไม่เอาครับ อยากลองเล่นดูไหนๆก็ warp มาแล้ว ซึ่งผมจำไม่ได้นะว่ามันเป็นแบบ map ไหนที่แบบทำให้ผม warp ไปอะนะครับ ใน Epic Minigame ซึ่งในตอนนี้นะครับก็ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ก็จำไม่ได้แล้วเพราะมันก็นานเหมือนกันประมาณว่าประมาณห้าปีแล้วมั้งเรื่องนั้นอะโอเคนะครับสำหรับเรื่องสุดท้ายก็มีแค่นี้ครับ ส่วนส่วนเรื่องอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ อี พี นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนที่ว่าทำไมผมถึงหายไปในปีนึงครับเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ก็ผมพยายามจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นั่นแหละครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ